สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK แนะนำให้ชมกับ Toyota Vios นะคะ คันนี้เป็น Vios ปี 08 ค่ะ ราคา 125,000 บาท รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แต่คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ ไม่เคยชนหนักค่ะ ไม่เคยติดแก๊สตั้งแต่ป้ายแดงเลยทีเดียว Vios ปี 08 ตัว E ค่ะ ทรงสวยใช้งานได้ดีราคาคุ้มค่านะคะ 125,000 บาท ภายในเป็นโทนสีครีมค่ะทุกท่าน เป็นตัวไอวอรี่นะคะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็น ความร้อนปกติขับทางไกลได้ สีสันรอบคันก็เงางามภายในก็ดูดีนะคะ โดยรวมแล้วคันนี้พร้อมใช้ค่ะ ดูรถได้แถวพุทธมณฑลสาย 4 แต่เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจ ต้องเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงค่ะ เพราะทางแอดมินก็เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าถูกใจลองโทรไปคุยกันก่อนค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ